สวัสดีสวัสดีพี่น้อง อันมาน้ำตาโอลีเหมือนพี่น้องมาเป็นผู้พายกล่องให้ ตาโอลีเอาของมาหมอบให้ พ่อเฒ่ายังแหละอยู่บ้านน้าโพก็เลยติดรถมานำ มาถือเครื่องถือของพี่น้องมันหลายเด้บ่จักเข่าบ่จักอีหยังเป็นกระสอบช่องกระสอบ แต่บ่เห็นเพิ่นสามได้ออกมาก่อนพี่น้อง อันเอาเครื่องของไว้ในเฮือนเพิ่นแล้วก็ออกมา
จักเพิ่นสิรักเด้ว่าติ
จัก จักแถวบ้านเพิ่นสิรักหรือบ่รักก็บ่ฮู้แต่ว่าทายไว้เบิดแล้วนะว่ามีหยังแหน่ซื้อครบเบิดเลยเด้เนาะ ซื้อเครื่องของตามที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกมาซื้อครบเบิดแล้ว แต่ว่าบ่พอเพิ่นก็เลยฝากคนแถวไกลๆหันเบิ่งให้ คันไปเบิ่งอีกบ่ครบก็แสดงว่ามีผู้เก็บไปเออผู้จับไปพี่น้องเอ้ยอันนั้นถ้าก็บ่ฮู้ได้เรื่องน่ะ
เพราะว่าเฮาห่อไปอีกบ่ได้เนาะ
เพราะว่าถ้าเฮาสิหอบเมื่ออีกบ่ได้รถเฮามันรถจักรพี่น้อง คันรถใหญ่ยังว่าถิ่มสถานรถเมื่อแล้วตอนนี้ยังมาหมอบให้ใหม่แต่ตอนนี้ สิเอาออกไปคืนอีกก็บ่ง่ายเขาแน่ คองคองก็เต็มกระสอบพี่น้องเอ้ย พอจนสิตกรถ ก็ได้สิออกไปกินข้าวพี่น้องออกไปกินข้าวก็ตาโอลีก็อยากกินข้าวแล้วว่าจังสิกลับเข้าไปอีกหาตอนแรกพุ่นแหละคันเพิ่นมาแต่ เวียกก็คือน่าสิเห็นเพิ่นแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้ยอยากกินข้าวหลายพี่น้องเอ้ยสิออกไปกินข้าวก่อนเด้อ กินหยังก็กินแล้วก็ตาโอลีมาสองคนเจ็บปากพี่น้องเอ้ย มาทัวก่อน มันหอด ไป
สบายดีพี่น้องเอาของไปป้าไว้ในเฮือนพ่อเฒ่าแพทย์นั่นแหละพี่น้องป้าไว้แล้วก็ฝากเพิ่นเอิ้นบอกเพิ่นผู้เพิ่นอันนั้นนะ ผู้เพิ่นมันอยู่ใกล้แหละญาติพี่น้องกันนั่นแหละ ก็ บอกเพิ่นว่าเบิ่งให้ในเด้อ ก็เลยเพิ่นรับปากว่าเบิ่งที่เบิ่งให้ดอกเพิ่นว่า เดี๋ยวแรงๆค่อยสิเข้าไปใหม่พี่น้องไปไปหากินข้าวก่อนเฮา ถ้ามันเสียก็ เวรกรรมอีกแล้ว บ่เสียดอกของเวรเนาะ บ่แม่นว่าประมาทได้นี่มันหนักอีหลีของเข้าเพราะ
อืม
เสีย แต่เก่าบ่ได้เสียได้แต่เก่า แต่กี้อัน เราจะ ปาไว้ทั่วที่
มีบ่บ้านหน่อยฮะ มีบ่
อ่าเราได้หนึ่งเราบอกว่าบ่ได้ตั้ง แล้วเราก็ออกกินข้าวก้อนค่อยกินตอนครับ ไปกินยังไปแล้วเนาะ เราไปข่อยว่าเรายังอยู่ในบ้านอะไรแต่ว่าหาเราบ่เห็นเนาะ
อืม แล้วก็อยู่หมองใดหมองหนึ่งหั้นแหล้ว
ย่างออกมาฮอดพวกนี่
แล้วเฒ่าแห้งนะติ
ตัว เติบอยู่แล้วทำนี่ก็ได้ ยากบ่ไป เฮ็ดเรียกไป ครับ
เดี๋ยวคือมองยากก็ยากคือมองง่ายก็เจอเพิ่นแล้วมองให้เพิ่นน่ะก็แล้วอันนี้บ่เจอเพิ่นก็เลยลบออกลบเข้าอยู่นี่แล้ว เฮาบ่แล้วเวียกมันก็บ่เป็นหั้นนะ
ยากก็ต้อง เราก็ถ่าเฮาอยู่ ว่าเผลอเผลอเนาะ
แสบสวัสดี มันคือสิบ่เป็นตา
ได้กินครับนะ ถ้าขนมน้อยบ่ เห็นว่าเอาแนวเรียกแล้ว เอาแนว
โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบัดหาหอนหมองกินให้ท้ายว่าสิกินหยัง
เอาทางใดนี่
เอา เปิดไหนแท้
โอ้ตัวเราเฮ็ดเป็นกล้องไว้
เออ
อ๋อ เอาเผลอข่อย
กับข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง
โอ้เครื่องเตียงนี่คักเลย
นี่มาหอดแล้ว
โอ้
โอ้นี่โต๊ะหนึ่ง
มาโตขึ้นน้อยแท้
จากโต๊ะเขียงเลยนะ หานเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่เนาะหานหานทองจอมโต๊ะ
แต่ว่าหลาย อืมเพิ่นกำลังเฮ็ดเด้
นี่ เออโต๊ะเพิ่นจะเฮ็ดหมูกระทะได้นี่ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหูไว้
บ่
เดี๋ยวสั่งเพิ่นแล้วพี่น้องสั่ง ข้าวเปียกหนึ่งเฝอหนึ่ง
บ่มีงานใดหรูหราวะ
อืมกายมาทางนี้บ่ค่อยมีหาดเนาะ บ่คือทางลงไปเซโนหั้นหลายทางขึ้นมาทางเลขสิบนี่บ่ค่อย บ่ค่อยมีหาดพี่น้องแถวลงทาลงเทิงกายไปทางนี้บ่ค่อยมี นี่ แต่อยากกินข้าวแห้งติ
อืม เมื่อยเพราะ ไปบ่เห็นแล้วนะจังเมื่อยนะ
คันเห็นก็บ่เมื่อยติ
แม่น
หานแล้วเนี่ยจะเปิดไม้เลยแล้วก็นั่งเฮ็ดใหม่ใหม่เนาะ หานเพิ่นก็อยู่แคมทางบ้านปลาไหลเด้อนี่ บ้านอยู่ตลาดปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ยบ้านปลาไหลหานเพิ่น
เด็กน้อยดิ
อืมโอ้เครื่องเสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีเครื่องเสียงนำเด้อนี่ กลางคืนเพิ่นก็เปิดนำมันนะ
ใช่ไหม อยากให้
ยากะเข้ามาสิ
อืม
อืมน้ำตก
ให้ลูก
โดยโซ อยากแห้งติ อยากจนสั่นติ
เป็นสีสมแน่
เดี๋ยวตัวเองใส่ร้ายก็สมล่ะ
ใช้กะปิมีกะปิบ้าง
อันนี้ในกระตาจ้ะเด็กใครออกแล้วไหมฟ้ากะปี เตาดิอยากแห้งพี่น้องไอ้สั่นหยอกๆอยู่เพราะว่า ปรุงน้ำจะสิบ่ทัน
ห่านใหม่เดี๋ยวนี้ทดสอบห่านใหม่เดี๋ยวนี้
ก็คือเห็นหัวใส่ถ่านนำแม่นบ่
ตรงนี้ลูกซีด เดี๋ยวขอเริ่มก่อน
อือฮึคำเดียว
โอ้ขับอยู่นี่หัวใช้เท้าป่ะนี่ โอ้ครับครับครับ
หาก็ยังว่าหัวใส่ถ่าน
หัวใช้เท้าน้ำ
นี่ข้าวเปียกว่ะน้ำตกพี่น้องเอ้ย
ปากที่บอกอะไรนะ
เดี๋ยวก็บ่ได้อยากคือเจ้า
เออ ใช้ใส่ อืม ผักอยู่
มา
เดี๋ยวมาคลิกมาไปแล้ว
ข้าวเปียกน้ำตกพี่น้องเอ้ย เขาจนบ่ได้ปรุงพุ่นน่ะ ปลาถือกล่อง
มาเลย
เจ้าลีอยากแห้งพี่น้องเอ้ยหมอดไปก่อนเพิ่นว่า อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
จนสั่นจนเส้นติ
เราตายแล้วมันเลย ปากแดงมันกินบักพริก รสพอดีชองสี่หกเจ็ดแปดหน่วย
ปัดติเถอะ ปากจนแดงเบ้อเบิดอยู่
เจ็บท้องเนาะกินพริกเนาะ
อืม อยากเขาว่าสาวจากเพียก เบิดข่อยก็ได้
ปั้นเพือกให้ค่อยแน่ ปั้นให้ค่อย ดอกเดียว โดยโดยแป๊บหนึ่ง
จะสั่งน้ำปั่นติ อืม
เหนื่อย
อิ่มพี่น้องเอ้ยอิ่ม
ใส่น้ำปั่นกินจอก้นเนาะน้ำปั่นเนาะ เห็นปะ
อืม
เอาไปนะหานั่งอยู่ห้องก่อนได้ไหม เหนื่อยเด้ เดี๋ยวนี้ผมมาจอด
หึ โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินเฟอเขาแล้วแล้วกินเฟอเดี๋ยวเราพากันมานั่งพักผ่อนจักหน่อย แล้วสิเข้าไปหาเราอีกเทื่อนึงได้พี่น้องเอ้ย เข้าไปหาผู้สิไปซอยเรือตุเตาลีสิไปซอยเรือหั้นแหละ อยากกินข้าวแห้งพี่น้องพากันอยากกินข้าวแห้งสั่นอยู่ แล้วก็เลยไปสั่งเฟอกินกะ แซ่บอยู่เฟอแต่มันน้อยพี่น้องเอ้ย
สมสมราคาบ่
มันน้อยมัน ถ้วยละสิบพันเด้ซะ ปกติอะถ้วยสิบห้านะแต่สมถ้วยสิบพันนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปกติก็บ่เคยมีบ่เคยมีถ้วยสิบพันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้มีแต่ถ้วยสิบห้า ข้อยคิดว่าคันสิบห้านี่บ่ บ่สมราคาเขาคิดในใจนะบัดจ่ายแล้วมีแต่สามพันกีบพี่น้องก็ถือว่าสมราคาอยู่
สามพันกีบสองถ้วยบ่
เออ ก็ผู้ดีสมน้ำสมเตือเออพอกิน
ถือว่าสมราคานะพอกินเนาะ พอกินว่าซั่นซะ
เฟอก็แซ่บพี่น้อง บ่ถึงขั้นว่าบ่แซ่บเลยพี่น้องแซ่บบ้านป่าไร่ ไปกินอยู่บ้านป่าไร่กินอยู่บ้านป่าไร่แล้วขากลับมานี่มานั่งเล่นอยู่โรงเรียนบ้านนาโพ
เรียนวัดไทยอุดม
บ้านไชอุดมติ
อืมเรียนมัธยม
บ้านไชอุดมพี่น้องแล้วก็ซื้อน้ำปั่น มานั่งกิน
น้ำปั่น น้ำปั่นนี่ก็พอกินได้หกพัน
หกพันติ
อืม
หวานอยู่เนาะ
สิบสองบาทวะน้ำปั่น
หวานอยู่นะคะมื้อ
สิบสองบาทได้นี่ บ่
อือ
พอซื้อได้สิบสองบาทเนาะอยู่ไทยซื้อบ่ได้ได้ทำไมสิบสองบาท
อืม นั่งรอจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าเพิ่นน่าจะกลับเฮือนเนาะจังไปเนาะ ถ้าเขาไปอีกบ่เห็นอีกเฮ็ดจะได้บาดนี่ เมื่อบ่ ยาสิบ่หายหัวเขาบอกว่ามาค่ำ
หืม
ยาจะไปแล้วมื้อมื้อบ่เว้นแล้วสิว่าแล้วเนาะ
ดูมันบ่แล้วเวียก
ข้อยรู้สึกว่าสิมีคนหายข้อยอยู่ข้อยขมิ้นตาหว่างขวามีมามีมามีมาตอนข้อยกินเฝอ
ให้นะ
อยู่ข้อยมาค่ำแล้วซะว่าคันได้ไปปะลูกแล้วไป จนค่ำก็บ่มาเรือนนะสิว่า
กูสิบ่เอาให้มึงจักเทื่อติ
เออ บ่หยอกย่าพี่น้องเอ้ยเลาเอาลูกให้ย้านเลาร้าย เพราะว่ามาจนสิเบิดมื้อแล้วหั้นนะ เข้าเซโนแหน่มื้อนี้พี่น้องเข้าเซโนซื้อ แนวหั้นแนวนี้มาสู่เพิ่นหั้นแหละเข้าเซโนออกจากเซโนแล้วก็มาพี้ ออกจากนี้มาก็ไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็มานั่งจักทำเมื่อยจักหน่อยพี่น้อง นั่งซะเมื่อยจักหน่อยแล้วว่าสิ สิเข้าไปอีกที่นึงพี่น้องคันบ่เห็นเพิ่นก็แสดงว่าต้องได้เมือแล้ว คัน มันเวียกบ่แล้วมันสิเมือก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเราสิลงไปลงมาหลายเทื่อมันก็ยากหลาย ก็เลยรอเอาซะอดเอาให้มันแล้วเวียกจั่งเมือบาดเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ก็บ่ายโมงประมาณ สองโมงสามโมงพู้นแหละสิเข้าไปหาเพิ่น ไปมอบเครื่องมอบของให้ถึงมือเพิ่น เจ้าของเพิ่นคักแน่แหล้วพี่น้องเอ้ยคันเราบ่มอบให้ถึงมือถึงอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิว่า เฮาบ่มอบถึงมือหั้นนะพี่น้องคันเฮามอบถึงมือแล้วก็ถือว่าแล้วภารกิจเฮาแล้วบาดนี้เพิ่นสิกินหรือว่าสิให้พี่ให้น้องเพิ่นก็แล้วแต่บาดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ฝากเครื่องไว้อยู่หั้นแหละจักจังไดแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็โอเคพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคสาวนำก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังได้ดอกมานำเตาดิมานำเพิ่นน่ะก็ได้ถ่ายคลิปกินเฟอกินเฟไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิถ่ายช่วยเหลือนำกันบ่ได้สาวนำบ่แม่นนักช่วยเหลือเด้เป็นสายห้าสายชีวิตจริงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เป็นสายบุญก็ที่จริงแล้วใจก็บุญอยู่แต่ว่าบ่ได้ทำการสายบุญซื่อๆหั้นนะพี่น้องมานำซื่อๆมานำมาถ่ายคลิปถ่ายหยังนำก็ได้อยู่หั้นนะก็โอเคพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สาวน้ำขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดี